เรามาต่อกันในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ร้านค้าติดราคารองเท้าคู่หนึ่งไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลดราคา แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้านบซื้อรองเท้าคู่นี้ นบต้องจ่ายเงินเท่าใด อ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาคิดในมุมของการลดราคา แล้วก็เอาราคาที่ลดนะคะ ไปลบกับ ราคาที่ติดป้ายไว้บ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองคิดกันนะคะ วิธีทำค่ะ ลดราคา รองเท้า แปดเปอร์เซ็นต์ หมายถึง ติดราคา หนึ่งร้อยบาท ลดราคา แปดบาท ติดราคา หนึ่งบาท ลดราคา เศษแปดส่วนหนึ่งร้อยบาท ติดราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลดราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณกับ เศษแปดส่วนหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดทอนกันค่ะ ก็จะใช้แม่สี่ในการตัดทอนคู่ของแปดกับหนึ่งร้อยนะคะ สี่ สอง แปด สี่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเหลือ อ่า ยี่สิบห้า ตัดทอนกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า โดย ยี่สิบห้า ตัดตัวเองได้หนึ่งครั้ง ยี่สิบห้า เจ็ดสิบ เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า ตัวเศษเหลือ เจ็ดสิบ คูณสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ก็แสดงว่าถ้าติดราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จะลดราคาให้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่โจทย์ถามไม่ใช่ราคาที่ลดนะคะ โจทย์ถามว่านบต้องจ่ายเงินเท่าใด ก็ต้องเอาราคาที่ติดลบกับราคาที่ลดให้นะคะ ดังนั้น นบ ต้อง จ่ายเงิน ลบกันแล้วก็จะเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบ บาทนะคะ อ่าเดี๋ยวข้อต่อมาเราจะตัดบรรทัดนี้ทิ้งนะคะ ตรงติดราคาหนึ่งบาทนะคะ มาดูกันในข้อที่ห้าค่ะ โต๊ะรับแขกชุดหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ร้านค้าประกาศลดราคาร้อยละสามสิบ ร้านค้าจะขายโต๊ะรับแขกชุดนี้ราคาเท่าใด วิธีทำ เหมือนเดิมค่ะ ลดราคาโต๊ะ รับแขก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละสามสิบนะคะ ก็ได้ หมายถึง ติดราคา หนึ่งร้อย บาท ลดราคา สามสิบ บาท ติดราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลดราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ตั้ง คูณกับเศษ สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ เราก็จะตัดศูนย์ได้สองคู่ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูณกับ สามสิบ นะคะ ก็นำไปคูณกันในกระดาษทด มันก็เปรียบเสมือนว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูณ สาม นะคะ เราก็เติมศูนย์รอไว้ก่อนค่ะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสอง สาม สี่ สิบสอง สิบสอง บวกสอง เป็น สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สาม คูณหนึ่ง ได้สาม บวกทดหนึ่ง เป็นสี่ แสดงว่าลดราคาให้ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท โจทย์ถาม โจทย์ถามร้านค้าจะขายโต๊ะรับแขกชุดนี้ราคาเท่าใด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหามาเป็นเพียงลดราคานะคะ เราต้องมาหาราคาที่ร้านจะขายด้วยนะคะ โดยการเอาราคาที่ลดเอาไปลบกับราคาที่ติดไว้นะคะ ดังนั้นร้านค้าจะขายโต๊ะรับแขกราคา เราก็มาลบกันเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลบกับ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทค่ะอ่าต่อไปมาดูกันในข้อที่หกนะคะ ร้านค้าติดราคาขายจักรยานคันหนึ่งไว้ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท แต่ลดราคาให้ผู้ซื้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ซื้อจักรยานคันนี้ต้องจ่ายเงินเท่าใด วิธีทำค่ะ ลดราคาจักรยาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึง ติดราคา หนึ่งร้อย บาท ลดราคา ยี่สิบห้า บาท ติดราคา หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ลดราคา ก็นำ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ คูณกับเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ตัดทอนนะคะ ก็จะเหลือ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หารด้วย สี่ นะคะ ก็ตัดทอนได้ สี่อะไรใกล้เคียงหกก็ สี่ หนึ่ง สี่ หกลบสี่เหลือสอง สี่อะไรให้ได้ยี่สิบสี่ก็ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะคะ สี่อะไรให้ได้แปดก็ สี่ สอง แปด ได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คูณกับหนึ่งนะคะ ก็ จะได้ว่าลดราคา ลดราคาไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จากนั้นเราก็จะนำราคาที่ลดมาลบกับราคาที่ติดป้ายไว้นะคะ ดังนั้น ผู้ซื้อต้อง จ่ายเงิน หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ลบกับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ได้ สี่พันแปดร้อยหกสิบ บาท นั่นเอง อ่าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ